หลังจากที่ Jonathan Haggerty นะครับแกป้องกันแชมป์โลกมวยไทยนะครับได้สำเร็จนะครับล่าสุดนี้เรียกได้ว่าแฟนมวยหลายคนนะครับก็ตั้งคำถามครับว่าในไฟต์ต่อไปนะครับทางด้าน ONE Championship นะครับจะจัดให้ Jonathan Haggerty นี่เจอกับใครนะครับหรือป้องกันแชมป์กับใครหรือจะข้ามรุ่นไปเจอกับใครนะครับล่าสุดนี่บอสชาตรีนี่บอสใหญ่แห่ง ONE นะครับก็ได้ตั้งคำถามนะครับบอกว่าไฟต์ต่อไปนะครับแฟนมวยอยากเห็น Jonathan Haggerty นะครับเจอกับใครมากที่สุดนะครับเรียกได้ว่าตั้งคู่ชกมาตั้งหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮกเกอร์ตี้เจอรถถังแฮกเกอร์ตี้เจอซุปเล็กนะครับแฮกเกอร์ตี้เจออากิโมโตะนะครับแฮกเกอร์ตี้นี่เจอกับตะวันฉายนะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับคิดว่าชั่วโมงนี้นะครับ Jonathan Haggerty เจอกับใครถูกคู่ที่สุดนะครับแต่ในความคิดในมุมมองของผมนะครับอันนี้นี่ก็นักมวยคนนี้นะครับเขาก็อยากที่จะเจอกับ Jonathan Haggerty อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับก็คือแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งของเรานี่ครับที่เพิ่งชนะทาเครุแบบสดๆร้อนๆนะครับและซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็เคย เรียกได้ว่าเคยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่านะครับพร้อมที่จะปล่อยเวทน้ำหนักไปนะครับเพื่อที่จะมาเจอกับ Jonathan Haggerty นะครับคู่นี้ในอดีตก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าวันนั้นนี่ก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับชนะแตกนะครับเจ้าแฮกเกอร์ตี้นะครับหลังจากที่แฮกเกอร์ตี้ป้องกันแชมป์แล้วนะครับซุปเปอร์เล็กก็เรียกได้ว่าก็บอกนะครับว่าอยากลองของนะครับอยากเจอแฮกเกอร์ตี้นะครับอยากลองของแฮกเกอร์ตี้นะครับคราวนี้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่ที่ทางด้านบอสชาตรีนะครับว่าเห็นสมควรหรือเปล่านะครับซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็พร้อมที่จะขยับเวทนะครับมาเจอกับแฮกเกอร์ตี้อยู่แล้วนะครับพอซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็รูปร่างอะไรนี่ก็ถือว่ารูปร่างดีนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับและก็พร้อมที่จะเจออะไรที่มันท้าทายนะครับอะไรที่มันใหม่ๆนะครับและอยากเจอกับคนเก่งๆด้วยนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับชั่วโมงนี้ก็เรียกได้ว่า Jonathan Haggerty นี่แกฮิตฮอตจริงๆนะครับแต่แกนี่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าตอนนี้นี่ยังไม่โฟกัสอะไรนะครับก็ตั้งใจซ้อมนะครับตั้งใจซ้อมให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเจอกับทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าอยากเจอกับใครนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนี่แกพูดนะครับว่าแกอยากที่จะเจอกับตะวันฉายนะครับถ้าแกปีนเวทไปเจอกับตะวันฉายนี่ตะวันฉายนี่ก็ยิ้มรอเลยนะครับตะวันฉายก็ไม่ได้หวั่นอะไรนะครับก็พร้อมที่จะป้องกันแชมป์อยู่แล้วนะครับขอแค่แฮกเกอร์ตี้ขึ้นมานะครับแต่ถ้าให้ตะวันฉายลดลงไปนี่ตะวันฉายคงไม่ไหวนะครับส่วนความเป็นไปได้นี่อันนี้นี่ซุปเปอร์เล็กของเราเองนะครับก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเจอกับ Jonathan Haggerty เหมือนกันนะครับก็อยู่ใน choice นะครับอยู่ในตัวเลือกของบอสชาตรีนะครับพอรูปร่างอะไรนี่ก็คงไม่หนีกันนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็คือรถถังอีกคนหนึ่งนะครับถ้ารถถังนี่ผมมองว่ารถถังอาจจะเสียเปรียบช่วงชกอะไรหลายๆอย่างนะครับและเวทน้ำหนักนี่ถ้าปล่อยขึ้นไปนี่อาจจะดูเสียเปรียบแฮกเกอร์ตี้นะครับถึงจะอดีตแกเคยชนะมาก็จริงนะครับแต่นะครับในชั่วโมงนี้แฮกเกอร์ตี้นี่แกเก่งขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับฉะนั้นนะครับซุปเปอร์เล็กของเรานี่ก็มีโอกาสนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกนะครับ เรียกได้ว่าแฟนมวยนี่ส่วนมากนะครับก็เทคะแนนเสียงไปที่ซุปเปอร์เล็กนะครับอยากจะดูซุปเปอร์เล็กเจอกับ Jonathan Haggerty มากที่สุดนะครับก็เรียกได้ว่าคู่นี้มวยเตะอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับก็จะดวลกับมวยหมัดอย่างแฮกเกอร์ตี้นี่อันนี้ก็วัดกันไปเลยนะครับในกติกามวยไทยนี่แหละครับหรือในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเราก็ต้องรอติดตามนะครับดูว่าทาง ONE นะครับจะจัดให้ Jonathan Haggerty เจอกับใครนะครับหากมีข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ @tag24 นะครับครบเครื่องเรื่องกีฬานะครับฝากไว้ด้วยครับ